หลายๆคนนะครับเจอปัญหารถวิ่งอืดรอรอบรอบปลายๆวิ่งตื้อๆเหยียบไม่ค่อยออกนะครับวันนี้นะครับผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเทคนิควิธีสำคัญนะครับที่เราไม่ใช่ช่างเราก็สามารถตรวจสอบและแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยตัวเองนะครับมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถตรวจสอบและแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองนะครับอันดับแรกนะครับก็คือกรองอากาศนะครับกรองอากาศมีความสำคัญยังไงครับตัวนี้นะครับมันเป็นตัวดักฝุ่น ที่จะผ่านจากตัวเทอร์โบนะครับก็คือถ้าฝุ่นนะครับเวลาเทอร์โบทำงานนะครับมันก็จะดูดมานะครับดูดโดยผ่านตัวกรองนะครับเวลาเลขไมล์เยอะๆใช้ไปนานๆไอ้ฝุ่นชุดนี้ครับมันก็จะมาเกาะตรงกรองนี่ครับทำให้นี่ครับกรองอากาศมันตันหรืออากาศมันผ่านได้น้อยพอกรองมันตันหรืออากาศมันผ่านได้น้อยนะครับมันก็ทำให้รถเราวิ่งอืด เพราะอากาศนี่ครับที่จะส่งเข้าห้องเผาไหม้มันมีน้อย นี่แหละครับก็คือความสำคัญของกรองอากาศดังนั้นเราก็ควรจะตรวจสอบและดูแลว่ากรองอากาศเรานี่ครับตันไหมสกปรกไหมหรืออาจจะเปลี่ยนตามระยะเลขไมล์อาจจะเป็น หมื่น โล สองหมื่น โลเปลี่ยนทีนี่คือการดูแลเบื้องต้นเพื่อให้กรองอากาศเราโฟอากาศได้ดีโฟก็คือการไหลนะครับการไหลของอากาศผ่านกรองผ่านได้ดีมันก็จะแก้ปัญหารถวิ่งอืดได้นี่คืออันดับแรกนะครับต่อไปอันดับสองนะครับก็จะเป็นกรองดีเซลเหมือนกันนะครับ กรองดีเซลตัวนี้นะครับมีความสำคัญยังไงครับมันจะเป็นตัวดักฝุ่นดักน้ำมันที่มันสกปรกนี่ครับไม่ให้มายังระบบเราถ้าฝุ่นหรือผงนะครับมันผ่านกรองได้นะครับมันก็จะส่งผลเกี่ยวกับพวกหัวชงหัวฉีดเรามีปัญหาดังนั้นนะครับตัวนี้สำคัญเลยนะครับกรองดีเซลนะครับควรจะดูแลบำรุงรักษาอาจจะเปลี่ยนทุกปีหรือทุกหมื่นโลสองหมื่นโลก็แล้วแต่เราแต่ตัวนี้นะครับถ้ามันตันหรือมันสกปรกมากๆนะครับน้ำมันที่มานี่ครับมันมาได้น้อยนี่ครับก็คือมันก็จะทำให้รถเรานี่ครับวิ่งอืดเพราะน้ำมันที่จะมาเลี้ยงในระบบมันไม่พอบางคันนะครับไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับไม่เคยดูแลเลยกรองอากาศชุดนี้ครับจนมันยุ่ยจนอะไรพวกเศษผงเศษอะไรนะครับมันก็จะเข้าไปยังหัวฉีดเข้าไประบบน้ำมันเรามันก็จะตามมาด้วยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวฉีดดังนั้นครับตัวกรองน้ำมันดีเซลสำคัญมากๆครับควรจะตรวจสอบและดูแลไม่ให้กรองดีเซลมันตันถ้ากรองดีเซลมันตันมันก็จะเป็นปัญหาทำให้เรารถวิ่งอืดเหมือนกันนะครับอันนี้คือสองหัวข้อนะครับเกี่ยวกับเรื่องกรองอากาศกรองน้ำมันมาเข้าเรื่อง ตัวอุปกรณ์เซ็นเซอร์ทั้งสี่ตัวนะครับว่าไอ้ตัวเซ็นเซอร์ทั้งสี่ตัวนี้ครับมันมีความสำคัญกันยังไงตัวแรกนะครับผมขอยกตัวอย่างก็คือตัว Airflow นะครับหลายๆคนจะเรียกว่า Airflow นะครับแต่ตัวนี้นะครับผมจะเรียกมันว่า Mass Airflow Sensor นะครับมันเป็นตัวอุปกรณ์วัดปริมาณ มวลอากาศนะครับตัวนี้นะครับก็คือมันจะติดตั้งอยู่ตรงกรองนะครับก็คือเทอร์โบทำงานนะครับดูดอากาศมานะครับก็จะผ่านตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับถ้าสังเกตนะครับมันก็จะมีช่องเล็กๆตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมันสามารถถอดออกมาล้างถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับถ้าฝุ่นถ้าอะไรนะครับมันไปจับเกาะตรงชุดนี้นะครับ มันก็จะส่งผลทำให้รถเราวิ่งอืด เพราะอะไรครับ เพราะตัวนี้นะครับ มันวัดค่าปริมาณของมวลอากาศ ถ้าวัดอากาศได้น้อย มันก็จะส่งผลทำให้การจ่ายน้ำมันน้อยตามนะครับ เพราะความสัมพันธ์อากาศกับน้ำมันนะครับ ถ้าอัตราส่วนนะครับที่เผาไหม้แล้วจุดระเบิดสมบูรณ์นะครับ ก็คือประมาณ สิบสี่ ต่อ หนึ่ง ก็คือ สิบสี่ ต่อ หนึ่ง ก็คืออากาศที่มานะครับ สิบสี่ น้ำมันก็ หนึ่ง อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ เบนซินกับดีเซลก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย ก็ตัวเลขก็อยู่ประมาณ สิบสี่ ต่อ หนึ่ง กลายเป็นว่าไอ้ตัวนี้นะครับ มันตันมันสกปรกนี่ครับ มันวัดอากาศได้น้อย มันก็จะส่งผลทำให้การจ่ายน้ำมันน้อยตาม นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุทำให้รถวิ่งอืด ดังนั้นตัวนี้สำคัญมากๆ เราควรไปตรวจสอบและดูแล ตัวนี้นะครับจะมี temp มาคำนวณ ทำไมต้องมี temp ครับ เพราะ temp นะครับสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของอากาศ ดังนั้นตัวนี้ครับจะต้องมี temp มาคำนวณเพื่อให้รู้ว่าปริมาณของมวลอากาศ มวลอากาศก็คือน้ำหนักนะครับ น้ำหนักที่เข้ามานะครับมากน้อยขนาดไหน ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ อากาศสูงขึ้น แปลว่านี่ครับปริมาณมวลอากาศจะขยายตัว ดังนั้นนะครับจะต้องเอา temp มาคำนวณ ถ้าอากาศเย็นนะครับ อากาศจะจับกลุ่มรวมกลุ่มกันได้ดีมากๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมตัว Air โฟร์ ในรถแต่ละคันแต่ละรุ่นจะต้องมีตัววัดอุณหภูมิอากาศ เพราะอุณหภูมิสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของมวลอากาศ นี่คือตัวเซนเซอร์ Mass Air Flow Sensor ตัวที่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับมาเข้าเรื่องที่หลายๆคนไม่ค่อยให้ความสนใจนะครับ ก็คือ Barometric Pressure Sensor นะครับ ในรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ รถบางรุ่นนะครับจะไม่มีการติดตั้งตัว Baro Sensor มาให้นะครับ แต่จะใส่ค่ามาในตัวคำนวณนะครับว่า Baro Sensor อยู่เท่าไหร่ ในกรณีรถที่ไม่มีตัวนี้นะครับ เขาจะใส่ค่าไว้ที่ หนึ่งร้อย เค พี เอ ครับ ก็คือแรงดันอากาศที่เราอยู่บริเวณทั่วไปนี่ครับบริเวณโลกเรานี่ครับ ก็คือจะอยู่ประมาณ หนึ่ง บาร์หรือ หนึ่งแสน พี เอ นะครับ ก็คือประมาณ หนึ่ง บาร์นะครับ แต่ตัวนี้ครับเขาก็จะคำนวณมาเป็นหน่วย หนึ่งร้อย เค พี เอ นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะวัดแรงดันอากาศภายนอกย้ำนะครับ มันวัดแรงดันอากาศภายนอก มันจะมีผลต่ออะไรครับ ในเมื่อเราเปลี่ยนสถานที่ขึ้นเขา ในกรณีที่เราขึ้นเขาสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ความดันบรรยากาศมันต่ำนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวมาคำนวณในการจ่ายแรงดันน้ำมันด้วยนะครับ ถ้ายิ่งสูงขึ้นนะครับ กลายเป็นว่าปกติที่เราอยู่ทั่วไปนี่ครับประมาณ หนึ่ง บาร์หรือ หนึ่งร้อย เค พี เอ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าขึ้นเขาสูงขึ้นอาจจะเหลือประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด ก็แล้วแต่ความสูงของเขานี่แหละครับ ตัวนี้มันคือความสำคัญ มันจะวัดความดันบรรยากาศภายนอกบริเวณที่เราอยู่จุดที่เราไป แล้วมาคำนวณเกี่ยวกับการจ่ายน้ำมัน ดังนั้นตัวนี้ก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับ สังเกตใช่ไหมครับ ไอตัวรูเล็กๆนี่ครับ มันก็จะมีมดมีอะไรเข้าไปได้ครับ เพราะมันติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ไว้ด้านนอก ดังนั้นก็ควรจะตรวจสอบและดูแลตัวนี้บ้าง ในกรณีที่เราขึ้นเขาก็ให้มันจะวัดค่าได้ถูกต้องเพื่อทำการจ่ายน้ำมันหรือชดเชยน้ำมันในส่วนที่มันคำนวณนะครับ ตัวนี้หลายๆคนทดสอบนะครับ จะเห็นว่ามันร้อยตลอด มันไม่ได้พังนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะวัดความดันบรรยากาศภายนอกก็คือจะได้หนึ่งร้อยตลอด ดังนั้น หลายๆคนจะสับสนนะครับถ้าเช็คค่าตัวนี้แล้วทำไมมันโชว์ค่าค้างตลอดไม่ต้องตกใจครับ ตัวนี้จะวัดค่าได้ร้อยตลอดนะครับ อันนี้ก็คือ Barometric Pressure Sensor นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับผมเรียกมันว่า MAP Sensor หรือชื่อเต็มมันนะครับก็คือ Manifold Absolute Pressure Sensor นะครับ เป็นเซนเซอร์ที่วัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะติดตั้งไว้ในท่อร่วม ไอ ดี ครับ เพื่อจะวัดว่าแรงดันท่อร่วม ไอ ดี นี้ครับ มามากน้อยขนาดไหน เพื่อให้รู้ว่าแรงดันอากาศนะครับ ที่เทอร์โบอัดมานี่ครับ ได้ตามที่ต้องการไหม ในกรณีนะครับรถนะครับ บางทีไฟโชว์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ วัดแรงดันท่อร่วม ไอ ดี ได้น้อย มันก็ทำให้ไฟโชว์ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีความสำคัญมากๆเลยครับ มันวัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี ว่าในรอบเครื่องยนต์เท่านี้นะครับ ควรจะได้แรงดันท่อร่วม ไอ ดี เท่าไหร่ ถ้ามันไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ มันก็ทำให้ไฟโชว์ ดังนั้นครับตัวนี้ก็มีความสำคัญมากๆครับ เพราะมันเป็นตัวที่ใช้ในการคำนวณเกี่ยวกับการจ่ายน้ำมันเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีอุณหภูมิ แล้วก็มวลอากาศ แล้วก็ตัว baro ก็คือวัดความดันบรรยากาศ แล้วก็ตัว MAP Sensor หรือ Manifold Absolute Pressure Sensor นะครับ ก็วัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี ทั้ง สาม ตัวนี้ครับ จะคำนวณเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือเอามาคำนวณอัตราการจ่ายน้ำมันนะครับ ที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุดนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพต่อการเผาไหม้ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพต่อการจุดระเบิด ดังนั้นนะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้มีความสำคัญ ตัวนี้ก็คือ MAP Sensor หรือชื่อเต็ม Manifold Absolute Pressure Sensor นะครับ ตัวนี้นะครับมันยังมีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือตัว Solenoid หรือหลายคนจะเรียกว่า อี วี อาร์ วี ตัวนี้นะครับจะเรียกมันว่า Solenoid Control Wastegate Turbo นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวไปควบคุมการทำงานของกระป๋อง wastegate เทอร์โบให้คีบเทอร์โบนี้ครับมันเปิดปิดตามรอบเครื่องยนต์ รอบสูงขึ้นก็จะต้องปรับเปิดเยอะขึ้น แต่พอรอบลดลงนะครับ ตัวนี้ก็จะต้องสั่งโดยการให้กระป๋อง wastegate นะครับปรับคีบปิดลงปิดลงเรื่อยๆนะครับนี่คือความสำคัญของมัน ผมเลยเรียกมันว่า Pressure Control Valve ก็คือจะใช้ตัวนี้นะครับไปควบคุมการทำงานของกระป๋อง wastegate แล้วมาเข้าเรื่องกันนะครับที่ผมค้างไว้ตะกี้นะครับว่าตัวนี้สองตัวนี้ครับมันมีความสำคัญกันยังไง ก็คือตัวนี้นะครับตัวซ้ายมือก็คือ MAP นะครับมันจะวัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี นะครับวัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี ได้แล้วใช่ไหมครับมันก็จะส่งเข้ากล่องนะครับสัญญาณที่ส่งเข้ากล่องผมเรียกว่า Input นะครับว่าแรงดันท่อร่วม ไอ ดี มามากน้อยขนาดไหน แล้วก็จะส่งสัญญาณ Output นะครับมาหาตัว Solenoid นี่คือตัวนี้นะครับที่เคสที่ผมเจอนะครับก็คือไอตัว MAP Sensor นี่ครับวัดค่าได้ สองร้อยห้าสิบห้า เค พี เอ กลายเป็นว่า Solenoid ครับที่เช็คนะครับตัดจ่ายไฟมาที่ตัว Solenoid ไม่ให้ Solenoid ทำงาน วัดไฟแล้วไม่มีไฟมันเกิดจากไอตัวนี้นะครับมันเสีย ดังนั้นตัวนี้นะครับมีความสำคัญมากๆครับ มันสำคัญยังไงครับ เพราะปกตินะครับมันวัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี เมื่อมันรู้ว่าแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี นะครับที่จะเข้าห้องเผาไหม้ที่จะเข้าห้องจุดระเบิด มามากน้อยขนาดไหน ถ้ามันจับได้ว่ามามากนะครับ มันก็จะไปสั่งสัญญาณ output นะครับให้เปิดคีบเทอร์โบนะครับมากตามทำไมต้องเปิดมากตามครับ เปิดเพื่อคายอากาศไอเสียนะครับ ในกรณีที่อากาศมันมาเยอะมันก็จะต้องปรับเปิดคีบอากาศไอเสียนะครับ ให้ออกสู่บรรยากาศ นี่คือความสำคัญของตัว MAP Sensor หรือผมเรียกว่า Pressure Control Valve นี่ครับเห็นไหมครับตัวนี้ก็มาใช้ควบคุม solenoid ทุกอย่างทุกอุปกรณ์นี่ครับทั้ง สี่ ตัวนี่ครับทำงานร่วมกันหมดทำงานสัมพันธ์กันหมด อันนี้คือมีความสำคัญมากๆ ดังนั้น ตัวนี้ก็ควรจะตรวจสอบและดูแล มันทำความสะอาดมันด้วยนะครับ มันสามารถทำความสะอาดนะครับ ฉีดน้ำยาล้างทำความสะอาด นี่นะครับก็คือความสำคัญของเซ็นเซอร์ วัดค่าอากาศทั้ง สาม ตัวและตัว solenoid และกรองอากาศอีก สอง ตัว ดังนั้นนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่เราสามารถนะครับตรวจสอบแก้ไขเช็คเบื้องต้น ตรวจสอบเบื้องต้นอย่างที่ผมบอกครับดูแลกรอง พวกระบบกรองอากาศกรองดีเซล แล้วก็ลองทำความสะอาดตัวเซ็นเซอร์ดูครับว่าเซ็นเซอร์ มันสกปรกไหมถ้ามันสกปรกมันก็จะทำให้รถเราวิ่งอืดรอรอบได้เนี่ยครับนี่คือความสำคัญของมันทั้งเซ็นเซอร์ ทั้ง สาม ตัวและตัว solenoid อีก หนึ่ง ตัวก็จะรวมเป็น สี่ ตัวที่ใช้ในการควบคุม อากาศกับน้ำมันนี่คือความสำคัญมากๆนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆสำหรับผมโดม Automation Service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ